ไปแล้วกายกูไปแล้วกายกูไปแล้วกายกูไปแล้วกูมาบอมไอ้มาดิโอ้ยโอ้ยกูมีฮิวกูมีฮิวกูไปกูลงแล้วเพื่อน
เออ
ให้กูอันติ
บอมอันตีเลยอันตีเลย
จังหวะนิดนึง
โอเคโอเคกลับได้อยู่ได้คุ้มอยู่
ไอโอ
ฮะ
มันจะออกอาร์ติกออฟแล้วเอลซูต้องรีบไปก่อน
ไปกายกูมากูมากูมีล้างกาย กูล้างให้แล้วกายกูล้างให้แล้วกาย
ล้าง
ก็ก่อนจะเข้าไปดูในเกมนะครับผมขอแนะนำนะครับผมคนละคุ้มดีลใหญ่ 3 เด้งโปรคลายร้อนจาก foodpanda นะครับ ที่จะทำให้คุณประหยัดเงินไปได้และอิ่มสุดๆเลยนะครับผมสำหรับการสั่งอาหารใน foodpanda นะครับเพราะว่าเราสามารถใช้หลายๆดีลพร้อมกันที่ช่วยคุณลดได้ถึง 3 เด้ง ประกอบไปด้วยเด้งที่ 1 นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพประกอบให้ด้วยนะครับนี่ เด้งที่ 1 นะครับซื้อ 1 แถม 1 จากร้านค้าที่ร่วมรายการมากมายนะครับ เด้งที่ 2 นะครับผมให้ใส่โค้ดพิเศษสำหรับชาวเบคอนไทม์นะครับผมจะขึ้นจอให้ตรงนี้เลยนะครับ เป็นไงครับผมที่จะทำให้คุณลดไปอีก 1 เด้งด้วยโค้ดส่วนลด 30% นะครับผมโหลดถึง 30% เลยนะครับน้องๆยังไม่หมดมีเด้งที่ 3 <laughs> เด้งที่ 3 นะครับผมสำหรับสมาชิก Panda Pro นะครับเขามีสิทธิ์ใช้ส่งฟรีเดือนละ 10 ครั้งนะครับ ส่งฟรีนะครับเดือนละ 10 ครั้งนะครับเด้งที่ 3 ถ้าเพื่อนๆใช้ครบ 3 เด้งแบบนี้นะครับชวนเพื่อนมากินกันด้วยเลยนะครับผมจะได้คุ้มๆไปเลยนะครับประหยัดด้วยนะครับผมและก็มีโค้ดลด 30% ลูกค้าใหม่ใช้โค้ด BCTAPR75 ลดเพิ่ม 75 บาทเมื่อสั่งครบ 150 บาทนะครับใช้ได้ 1 สิทธิ์ต่อ 1 ผู้ใช้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้อีกทีนะครับสำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะ ลูกค้าปัจจุบันนะครับใช้โค้ด BCTAPE45 ลดเพิ่ม 45 บาทเมื่อสั่งครบ 150 บาทนะครับใช้ได้ 2 สิทธิ์ต่อ 1 ผู้ใช้นะครับผมโอเคครับก็ ดีลคุ้มแบบนี้อย่าลืมไปใช้กันนะครับน้องๆก็เจอกันในเกมครับ
ใช้แฟนรวยกัน
มัน แม็กมันแบนปะเนี่ย
กูต้องลงตอนมึงร้องนะกูต้องลงตอนมึงร้องนะ
เหี้ยกูหาแม็กไม่เจอ
อยู่แท้งมึงยังไม่ได้เลือก
มึงต้องไปเล่นกับไอเนี่ยโอไปเล่นกับ
กูเป็นโลมไงใช่ป่ะ
เป็นโลมแต่ว่าพอมึงจะสี่อ่ะให้มึงไปเล่นกับอาเลนยาวๆแล้วเราก็ล็อกเลน carry
ที่ส่งความช่วยเหลือไปน้องทุกเวลา
อ๋อแล้วกูก็ไปอยู่กับอเลนแล้วให้อเลนขี่กู
ตัวอะไรวะอ๋อไอเหี้ยเนี่ย ใช่แล้วกูจะล็อกเลน carry รัวๆอ่ะคือเราจะไปช่วย carry เฉพาะตอนที่กูมี ulti เพราะงั้น carry ก็ต้องดูแลตัวเองไปก่อน จด
จดนะจดนะจดนะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาเด็กๆ
ตอนนี้ตัวอะไร carry วะ
ประเมินแบบอ่านแบบไว้เป็นช็อตๆอะเกินปุยมุย เฮ้ย เกินปุยป่า
มันมีแข่งด้วยนะเอลซูอ่ะ
เฮ้ยตัวแข่งตัวแข่งครับตัวแข่ง
แน่นอน
เอาตัวนี้ดิโอ
มันมานี่จะสู้ไหม ทัน มันจะโดดกูเหยียบแม่งก่อนเลยก็มาดิอูดตายนะ
ปัด
มีฮิวเล่นแบบใส่สุดอย่าเน้นทรงอย่าเน้นทรงโอเค
มันมีพลิกมันมีพลิก
มันอยู่แอลขวากิดระวังไอ้สุ ไอ้กายจะบีบปะกายจะบีบปะ
เออไง กูพริ้วอยู่
เอาเดี๋ยว
กูคัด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 ซอง
สวยสวยแค่นั้นพอ
เชโดมีแบบคอพอด้วยเฮ้ยตัวแข็ง
มึงรีบไปหาเวลสี่ดิมัวแต่แซมแลม
ไม่กูได้ทูเวฟเลยตอนนี้เพื่อนเอ้ย
เอาไปก่อนเลยละกันคีล่าจัง
เอาอะไรอะไอ้กาย
ผิดตัว
ช้างวะเฮ้ยเปิดไฟแล้วเป็นหมาปะเนี่ย
ไอ้กายไอ้
ให้เพื่อน คิวเดอร์หน้าแม่งก็ไม่เหมือนคีล่านะ กูก็งงตัวเองว่ะ
รอบหน้าถ้ามันจะใส่กันกูเป็นติละ
มึงบอกมันเลือกให้ถูกก่อนดิ
ไอโอเมนตียัง
มีแล้ว
ไป
ไปไหน
เอลซู
เอา
ไอ้ควาย ไอโอ
พวกมึงทำอะไรกันไว้
ไอ้กายมันไวอ่ะมันไวอ่ะมันไวไปหน่อยอ่ะไม่
ผ่านเซตยังดี60 วิเจอกันใหม่
ไม่ และ อะไรกี่วะ
ไม่ใช่ไอ้กายมันไวอ่ะมันตอนมันมึงเข้าใจว่าแต่ก่อนเซเนียลอ่ะ
มึงมาขายขำกับกูเนี่ย
ไม่ใช่เซเนียลมันต้องกด ulti ใช่ป่ะแล้วมันต้องเลือกอันนี้แต่มันไปได้เลยไงอันเนี้ยไงเอาใหม่เอาใหม่
ลงบอก ไอ้เหี้ย ปาท้องโกะที่กูอยู่ในท้องจะออกมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยหาเกิน
ไอ้กูมีแล้วกูมียังตอนนี้พร้อม
น่าจะได้เอาไอดีแทนมันอ่ะ
ล่าง โคตรเจ็บ
ต้องเอาไอดีแทนว่ะ
กูสตาร์ทต่อ
แล้วล่างสี่บนตัวเดียว
เชี่ยต่อซีซีแบบเกินปุยมุ้ยอ่ะ
ล่างแค่การพอไปรุ่น
เชี่ยต่อซีซีแบบจัดจ้านในย่านเนี้ย
นี่กูจะหลุดจริงกูล็อกผิดตัวไปหนึ่งไอโอ โดดแบบโคตรไวไปหนึ่งมาขายขำไปทำ wave รอเลยมึงเดินตามมาเลนหน่อยให้อาเลนไปทำ wave
นี่ไงเขาอยู่กลางอ่ะ
ถอนไปเลยถอนไปเลยไปเลย
เฮ้ยมันพลิกยก
กูตันสอง
อุ้ยมันต้องบุกแล้วนะว่ะเตรียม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 คอมโบ
กูตันสองกูตันตรงกลางเจ็บหมดเลย กูลงแล้วกายกูลงแล้วกูลงแล้วไม่พลาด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 
อาเลนหายอาเลนหาย
โรลีจะตาย
อาเลนตาย
กูพร้อมอ่ะกูพร้อม10 วิพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันพอดี18วิ
รอพร้อมกูรอพร้อม
อุ้ยเอาโซนตีแล้วโซนตีแล้ว
4วิกายเอาดิเอาดิเอาดิ
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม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 
พร้อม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 
โอเคโอเค
ไหนถ้ามันอยากใส่
ไปแล้วครับเตรียมตัวเตรียมตัวน้องๆ
ไปแล้วกายกูไปแล้วกายกูไปแล้วกายกูไปแล้วกูมาบอมไม่มาดิโอ้ยโอ้ยกูมีฮิวกูมีฮิวกูฮิวให้แล้ว
ตาย
ถอยมาถอยมาเฮ้ยถอยมา โอเคสวย combo สวย combo นี้ดีใช้ได้เอาใหม่1แรก 2
ทำไมมันแตกหนึ่งเราแตกสอง
อันนี้ใหม่มันใช้ได้อยู่ combo นี้จดนะจดนะจดนะเล่นให้น้องๆจดนะครับอันเนี้ย18วิพร้อมไปตายอีกรอบหนึ่งเฮ้ยกูลืมออกของซับไอ้กายกูก็ว่าอยู่
Support ธรรมชาติลงโทษ
เอาดิมันไม่มีแข่งแล้วตอนนี้มันไม่มีแข่งแล้วเอายังกายเฮ้ยอเลน
ไปในป้อมก็ไม่รอด
โอ้โอ้ใคร กายแป๊บนึงเพื่อน
อะไรวะ ไอโอ
เป็นเหี้ยอะไรนี่ พวกมึงเมื่อไหร่จะทำกันติดวะ
มึงรีบลงไป
กูไม่เล่นไม่ชินนะกูไม่ชิน
มันไม่ยากมึงรอกูชนปุ๊บแล้วมึงก็ลงปั๊บ กูท้อว่ะเพื่อน
7 วิ
ไอ้ทอนรวยอยู่ทอนรวยอยู่แบกด้วย เอาไปเอาไปเอาไปมาโอ้ทอนตาย เอาใครอะคีล่าไหมคีล่ายากเหรอ
กีฬา
28 วินะ โอเคเล่นกันไปก่อนเลย
รอชนก่อนค่อยลงนะชนก่อนค่อยลงชนก่อนค่อยลง
ลงแล้วเพื่อนลงแล้วเพื่อนเป็นไงเป็นไงกูเหยียบกูเหยียบกูโขกกูโขกกูโขกเอาแม่งดิเอามาดิเออก็ไม่ได้ยากนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยว
เอาไอ้ที่เฮ้ย 3 ตัว เฮ้ยมึงเหยียบไปตัวได้ไงวะเพื่อน ไอ้เหี้ย
จังหวะมันแบบว่านิดนึงนิดนึง
หมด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 เอลสูหมดทุกอย่างไปคืออย่างเงี้ย
ได้เหรอถึงมันไหม ไปดีกว่าเพื่อน เมื่อกี้สำเร็จอยู่นะสำเร็จอยู่ใช่ไหม เมื่อกี้ได้อยู่เปล่า
กูฉัน เกมมันตามแล้ว
ไม่เงินตาม 2,000 เองได้อยู่นี่ไงเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้เลนหาทำสักรอบหนึ่งก่อนก็ได้ เห็นไหม
กูละ
ไป
ไปละไป
ฮ่าฮ่า
ดีน้อง
กูมาเซฟมึงเลยไกาย ไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
เป็นไงโอเคไหม
โอเคโอเคบอมบนก่อนบนเพื่อนมึงไปเลยบน
กู 4-0 เลย
กู 1-4 โดนหลอกไปตาย ไม่ใช่เด็ดไปหาเลน
เฮ้ยมันล่อกูมันล่อกูไอ้ไกาย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่อยู่กันเลยแล้ว
โอเคเตรียมตัวเตรียมตัวชงหน่อยให้ลง
จับไปเพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้วไกาย กูล้างไอ้ไกายกูล้างกูล้างโอ้ยมาดิอูดอูดกูล้างแล้วนะกูล้างไปแล้วนะ
โอ้คอมโบติดมันตายหมดมึงเห็นไหม
โอเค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 ใช้ได้กิดกูมีฮิวกิดกิดอุ้ยไม่ทันว่ะโทษเลย
มันกดฮิวให้กูอ่ะ
กูลืมไอ้ที่มันเยอะเกินน่ะ
ไม่ได้กดแท็กเลย
แล้วตอนนี้คือมัน late game แล้ว
ไอ้ทอนโอ้โห
เราจะเสร็จตอนเกิดพอดี
ไอ้ทอน
โอ้
ทอนกูฮิวทอนกูฮิว
โห
ทอนกูฮิว
อุ้ยฮิวนี้ดีนะ
โอ้ยโอ้วิ่งหาเลนโอ้วิ่งหาเลนวิ่งหาเลน
โอ้ ยเฮียเอาอีกเหรอ
วิ่งหาเลน
อเลนอเลน
เฮ้ยกูเกิดพอดีเลยว่ะเพื่อน
เฮ้ยพอดีเลยสวยสวย ชนก่อนค่อยลง
ไปกูลงแล้วเพื่อน
เออ
ให้กูอันติ
บอมอันตีเลยอันตีเลย
จังหวะนิดนึง
โอเคโอเคกลับได้อยู่ได้คุ้มอยู่
ไอโอ
ฮะ
มันจะออกอาร์ติกออฟแล้วเอลซูต้องรีบไปก่อน
เอาดิก็มาดิรออยู่เนี่ย
วิ่งหาเลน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 
เอ้ยอเลนอเลนอยู่นี่อเลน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 
วิ่งหาเลน
ไป
ทัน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  ไปกายกูมากูมีล้างกาย กูล้างให้แล้วกายกูล้างให้แล้วกาย
ล้างว่ะ
ตาย
เอ้า
ตาย
อุ้ยไม่หมด
ตายหมดไอ้เหี้ย
<laughs> อะไรอะทำไมเป็นงั้นน่ะ
มันรวยได้ไงกูโดนหลอกกูโดนมึงหลอกไปเชือดกี่รอบมึงจดไหมมึงได้จดไหม
สองทีสองทีสองที
อาเลนโอวิ่งหาเลน
ไอ้กูไม่มีตินะรอบเนี้ยกูเพิ่งกดไป
กูมี อเลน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 
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปสุดไปสุดลอริออน
ไปกูมาแล้วกาย
กี่รอแล้วกี่รอแล้ว
กายกูมาแล้วกาย
สวยเดียว
กูมาแล้วกายกูมีฮิวกายออกไปออกไปกูขยมให้กูขยมให้ออกไปกูรับเองกูตายให้
ไปสุดไปสุด โอเคโอเค
อุ้ย
โอเค
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ โอ้แต่มันได้ค่ากูมันรวยดิ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนสูตรไง
เปลี่ยนไปเรื่องปกติแล้วเพื่อน
สูตรชนะ ไม่สูตรชนะเลี้ยงทอนแทน <laughs> เฮ้ยทอน
เฮ้ย ยูเดอร์ฟิกยูเดอร์ฟิก
โอ้ไม่ยิงตรงนั้นนะ เอาทอนตายนะทอนทอน
มันไม่ได้ตีนะแต่มันจะตายนะเว้ย
อันติกู3 วิสวย
แป้งโดนไปดิสัส
ดีนะคีร่าไม่เล่นเมื่อกี้นะคีร่าเล่นทอนเสียชีวิต
เฮ้ยมึงยื้อได้ป่ะ
กีฬาตายกีฬาตายกีฬาตาย
สวยสวยสวย
พวกมึงเตรียมพวกมึงเตรียม
ไอ้ทอนเล่นได้ทอนเล่นได้ทอนเล่นได้ กายกูเกิดแล้วไปไปกายเอลสูกายเอ้ยกายกูเกิด
พวกมึงเตรียม ไอ้กู้
รอบนี้มึงเหงาสัตว์รอบนี้มึงเหงามีโอฟมันมีโอฟ
แล้วกาย มีโอ๊บไม่เป็นไรไม่เป็นไรกายไม่เป็นไรกูมากูมา
ไม่เป็นไรโอ้สวย ลงมาก็เดินมาดิเอ้ย
กูมากูมาเอ้าโอ้โหมัน flicker หมดเลย
เหงา กูเหงา มีโอฟแล้วว่ะต้องเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
กายมึงจะหนีปะเนี่ยหรือมึงจะให้กูลง
เจ็บนะเจ็บนะเล่นกับคิวเดอร์
กูมันได้อยู่อ่ะแต่มันต้องรอช่วยกูด้วย
ประมาณ60-70อะ
ช่วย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  ว้า
สวยสวยกูตอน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 
ตอนกูตอน
เล่นถอยมาเล่นถอยมาฮิวให้แล้วกูล้าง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 เล่น
ตอน
อ๋อเชี่ยแล้ว
กลางไม่ได้
กูรอเดี๋ยวกูรอตันให้
เหี้ยละ
โอ้โหคีร่าตายอย่างงี้เอ้ยไม่ใช่สวยเอ้ยสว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 ยเกตสวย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 โอเค
ได้เกิดอะ
ไม่มีแท็บเอาบูแล้วก็ไปดีกว่า ไกายรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวรอเข้าพร้อมกันน่ะต้องให้ทอนพร้อมเล่นด้วยกาย
แบบ
เฮ้ยโอ้
ใช่ใช่
มึงอ่ะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วกายกายในวงกายกายกายกูหิวไว้แล้วกายกูหิวไว้แล้วกูล้างกูล้างกูล้างแล้วกายกูล้างแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
กายกูล้างแล้วกูตันไอ้กายออกไปกายออกไปกายออกไป
ไปน้อง ออกแล้ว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 
ออกไป อุ้ยทอนตายไอ้ทอนมีเกิดทอนมีเกิดกูเล่นกับทอนก่อนนะ กูเหยียบให้ทอนทอนยิงไปสวย
สวยทอน
มาดิ
เอ๋สัตว์
อุ้ยแรงว่ะชิบหายแล้ว
โอ้ยอย่าตาย
อุ้ยลืมมันเอลสูมันยิงเน้นๆไง
ฟิก
เอาทอนตายเฮียชิบหาย
หายแล้วทอนแตก
กายหลบหน่อยกายหลบหน่อย
เกียวเนี่ยมึงยังเอาเกียวทำอะไร
หนีเลยหนีเลยหนีเลย ช่วยกูกันหน่อย จะตายจะตายคีราจะตาย 20 เปอร์
อุ้ย กายคีล่าคีล่า กาย
ยี่ห้าวีล็อก โอ้เกิดพอดีนี่หว่า
ไอ้กูเกิดนะ โอ้ไม่ได้ละไอรีป่ะ
พี่มาแล้วน้องคีล่า
เอลสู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 
ไม่ทันทันเหรอวะทันเลยมันเริ่มไม่เด้งสวยสวยได้อยู่ได้อยู่อย่างเงี้ยเฮ้ยมันหลบได้กายท่าสอง
ไม่นะคีล่า
<laughs>
Love you
สวยตันต่อ กูรับให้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  กูรับให้กูรับให้ตีไป ถอยก่อนนะถอยก่อนนะไปดีก่อนนะ
เฮ้ยนี่รอกูไปแล้ว ต่อไป54เพื่อน go go go
อุ้ย
โอ้
อยู่นี่อยู่นี่ฮิวให้แล้ว มาป้ากายมีกี่วิกายกี่วิ
มาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวสู้นะ
เอ้าไปเลยเหรอ
เออสูมีโอฟนะ
ไกลไกลไกล
ออกแล้วเหรอ
พอก่อนดีกว่ารอรอบหน้าไม่มีอะไรด้วยอันเนี้ย นี่จบเลยจบเลย อลีป่ะอลีป่ะโอ้มันแรงจังวะ
อยู่เอ้ยมันฟิกแล้วไอ้เฮลสัว
ไม่มีติ
กูจะตายว่ะ
โดดทันมาโดดทันมาโดดทันมา
ทันทันทัน
โดน
กูล้างกายกูล้างกูล้างกายไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนกาย
สวยสวยตายหนึ่ง
เอลสูโดนเอลสูครึ่งรอด
บางมาก
กาย
ตายแล้ว
โอเคโอเค
ดู damage ล้วนอ่ะ โอ้ทอนสวยอยู่ ทอนสวยทอนสวย
โอ้ยสวย
ไปโคโจซาโตรุ ช่วยนั่นน่ะเด็ก สวยเยอะ
ติดกูฮิวไอ้กูตันกูตันกูตันสวยไอ้มันเกิดได้มันเกิดวู้ว้าวกะกูจบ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 
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด มึงต้องเข้าไปก่อนที่มันจะยกอะ
ต้องเอาเด็กว่ะกิจจบไม่ได้กิจสวย ไอเด็กแล้ว
มันมา
อุ้ยเชี่ยละ
โดน
แต่กวนติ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 
ลงละกิจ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 
สวยจริงหรือเปล่าเนาะ
โดนถอดโดนช็อต
สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
กูตันให้กูขัดมันให้อ่ะ
กูดูไอรีกูดูไอรีโชบอ่ะ
โอ้โห
เหี้ย
กูฆ่าไม่ได้ว่ะ
โรลิออนโรลิออนโรลิออน เรียบร้อย
กูเดินดักให้ตรงเนี้ย
มันดี
สวย
ไม่บ้านเราจะแหกหมด
โอ้คีมันเข้าอ่ะกูต้องบึ้มทีนึงอ่ะ ไม่ต้องเคลียร์กลางไม่ต้องเคลียร์กลางนะปะเคลียร์แค่นิดเดียวพอไอ้กายกายดูนี่ดิ
ไม่
โอ้ยกูจะตาย
กีฬาตายกีฬาตาย
กูจะตาย
กีฬาตาย
เฮ้ย
นี่มันยากมันเย็นจังเลยวะ
เออกูวันตีแล้ว จะตายนะจะตายแล้วนะ
เฮ้ยสวยทอนสวย
เปรี้ยวมากแต่ขัดให้ขัดให้
เฮ้ย
โอ้
ไม่น่าตายเลยใส่อะไร
เหี้ย
ได้เยอะ
กูเคลียร์ล่างให้
เอาตัวนี้ดิเอาตัวนี้ดิ
อีกแล้ว
ฆ่าไปฆ่าไปเดี๋ยวกูคัดโรเลออนให้ กูคัดโรเลออนเองกูเล่นโรเลออนให้เออมึงฆ่ามันไป
คีร่ามา
ถอย
หาตังค์
เป็นครึ่งชั่วโมง
เนี่ยบาแลกเรา
ไม่เหลือแล้ว ไม่มีล้างนะ50 วิ
ไอ้นี่อยู่ตัวเดียว โอเตรียม
ลงแล้วเพื่อน
สวย
โอ้ไม่ตาย พอแล้วพอแล้วกายพอแล้ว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 
ไปสู่มา
กระสุนป้อมเหรอ
ไปสู่จะตาย
เฮ้ยกิจจะฆ่าไปสุดได้สุดเกือบตาย
เหี้ยเสียดายไม่มีล็อก โอเค
มันมีดุดใหญ่นะกิจระวังนะ
เออใช่กูดึงเชิงอยู่
ยูเนียโคตรเฟี้ยว
กี่วิกายกี่วิกิจระวังคีล่ากิจ
กูมีเกิดทอนยิงได้ด้วย
7 วิกูมีลง
มึงไม่หาเลนไหมเรา
กายมีลงป่ะกาย
ไปสู่ตายไปสู่เกิดไปสู่เกิด กูนานมากกูนานมาก
กูตาย
มาไล่ปะ
ไปสู่ ไปสู่ไปตัน สะบัด
สวยกูล้างไปแล้วนะเพื่อน กูลงมึงไอ้ทอน โอ้โห ชิปหาย
รอบนี้น่าจะอยาก
บินไม่ได้แต่
ชิปหาย
มันจะมาแสะร่างเราแล้วเหี้ยไปก็คลิปแล้ว บนเข้ากลางโอ้โหกันไงวะเนี่ย คีล่ากายดาเมจมันคือคีล่า
กายไป
ไอริกับไอริเฮ้ยล็อกปั๊บโอเคไม่ได้วาร์ปไอเสือโดน
กายกูลงมึงกาย กายกูไปเอาคลิปก่อนนะ
อยากเกิดไปเกิด 5 วิวะเฮ้ยไปไล่โรยออนไล่โรยออนโอ้ไล่โรยออน
กายกูไปเอาคลิปก่อนนะ
ฝืนสวนกลางได้ไหม
ไปดิไปดิไปดิฝืนเลยไม่น่าทันว่ะ คลิปมันโหดชิบหายมึงดูตีกูดิดอกละ500-900อ่ะ
เกมครึ่งชั่วโมงน้องๆ
<laughs> กายไปป้ากาย
ครึ่งหลอดไอ้เหี้ยเรามีแครี่ปฏิหารได้
ไปนะรอลงละ
เอ้ยทอนเปลี่ยนไอ้เหี้ยทารอน
กูลงแล้ว กูล้าง
โอเมียม
<laughs>
หวานเจี๊ยบ
ได้
สามประสาน
สามประสาน ก็ไหวอยู่
เรียก
สามฟ้า
ไหวหน้ามึงไอ้เหี้ย
สามฟ้า โอ้ยผิดจังหวะแล้วชิบหายแล้วไม่ทันละ
<laughs> ตามไม่ทันเลย
มันไม่กลัวเลยว่ะมันยืนหน้ารับตลอดเลยเนาะ
มันต้องเกมนำนิดนึงสูตรเนี้ยเรา ประโยชน์
เอ้ยมึงเล่นช้ากันด้วยมึงพลาดไปสองจังหวะตอนต้นเกมอ่ะ
เออ
คนหนึ่งล็อกผิดคนหนึ่งลงผิด
<laughs>
ก็มีเวลาหายใจนานเกินไปว่ะ
ใช่ใช่
ผู้พิทักษ์ว่ากูอะ